หมอของขวัญลั่นขุนชานนท์ไม่ควรต่อรองขอชดเชยผู้เสียหายแค่ 20,000 จากกรณีที่ดาราชายขุนชานนท์ยอมรับว่าข่าวดาราชายขับรถชนสาวบาดเจ็บที่แขนพูดคุยกันแต่ก็ได้เงียบหายไปว่าเป็นตนเองพร้อมกับยืนยันกลางรายการโหนกระแสว่าพร้อมจ่ายค่าเสียหายต่อรองเหลือ 20,000 บาทพี่หนุ่มกรรชัยช่วยเพิ่ม 10,000 บาทล่าสุดหมอของขวัญได้โพสต์อินสตาแกรมโพสต์ถึงประเด็นนี้ว่าในความเห็นของหมอนะคะการบาดเจ็บทางร่างกายและค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นจริงรวมถึงค่าซ่อมรถมันไม่ควรจะต่อรองได้นี่ยังไม่นับรวมกับความบาดเจ็บและเสียหายทางใจและการขาดรายได้ที่ต้องมารักษาตัวระหว่างเจ็บป่วยถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาคูณค่าตกใจกันหลายล้านเลยนะลูกผู้ชายทำประมาทก็ควรยอมรับและชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะใดๆคือแม่แมนมากเลิศไม่ไหวเขาบอกจะให้ผู้ใหญ่มาเคลียร์แม่ก็รอผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันจะมาเคลียร์ช็อตนี้แม่มงลงนะพยานพี่หนุ่มก็มาแล้วเมื่อไหร่เมืองไทยจะเลิกมีคำว่าเอาผู้ใหญ่มาเคลียร์สักทีซึ่งก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาบอกว่าเห็นด้วยกับหมอของขวัญขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ